ยิ้มสุขใจไปกับพิงคนคร เชียงใหม่ เมืองที่ใครๆก็อยากมาสัมผัส เมืองหลวงของอาณาจักรล้านนามาตั้งแต่โบราณ เป็นเมืองแห่งความสร้างสรรค์ เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทุกคน ลำปางหรือเมืองเขลางนครที่มีดีมากกว่าแค่ความหนาว รับไอเย็นบนรถม้า ชมเมืองผ่านถ้วยตราไก่ยักษ์ ไปวัดศรีชุม วัดพม่าเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เชียงราย ปฐมเมืองของพ่อขุนเม็งราย ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนา เมืองโดดเด่นด้วยศิลปะ ไปวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ ขึ้นภูชี้ฟ้า ปีนดอยผาตั้ง สัมผัสศิลปะของการใช้ชีวิตที่หลากหลาย เขาว่าแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองสามหมอก แอบอิงกับไอหมอกที่ปางอุ๋ง ขึ้นไปนมัสการพระธาตุที่ดอยกองมู สัมผัสวิถีชีวิตหลากหลายของคนเมืองหมอกที่บ้านรักไทย และหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว น่าน เมืองที่ผูกพันกับพุทธศาสนา ชมศิลปะค่าล้ำ ภาพกระซิบรักที่วัดภูมินทร์ ไปชมแสงเช้าที่ดอยภูคา ไปศึกษาวิถีชีวิตผู้คนที่บ้านไทยลื้อหนองบัว บอกเลยว่าน่าน slow life ชีวิตเรียบง่าย ช้าๆ แต่สุขมากๆ แพร่ เมืองเก่าแก่นับพันปี น่ารักแบบธรรมชาติสร้างสรรค์ที่วนอุทยานแพะเมืองผี ไปเยี่ยมบ้านทุ่งโฮงเลือกซื้อหม้อห้อมลายสวยเก๋า ไปเดินดูคุ้มเมืองเก่าชมเครื่องเงินโบราณของชาวแพร่ ไปสักการะวัดพระธาตุช่อแฮอธิษฐานขอพร พะเยาอบอุ่นมาก โอบกอดเราด้วยภูเขา สายน้ำ และวิถีชีวิตเรียบง่าย อาบแดดอุ่นที่ยอดดอยภูลังกา ตามหาต้นกำเนิดแม่น้ำยม เลือกผ้าทอสีสันสวยๆ ไว้ใช้ให้อุ่นกายที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ ลำพูนเป็นเมืองที่เล็กที่สุดแต่เก่าแก่ที่สุดในภาคเหนือ มีตำนานจามเทวีแห่งอาณาจักรหริภุญชัย อุโมงค์รถไฟขุนตาล ถนนต้นยางอายุกว่า100 ปี ยังมีอีกหลายที่รอให้คุณไปสัมผัส ทั้งแหล่งธรรมชาติ แหล่งวัฒนธรรม และแหล่งชุมชน ทั้งเชียงใหม่และ7จังหวัดใกล้เคียง ยิ้มสุขใจไปกับพิงคนคร